มา อัดเรียบร้อย ต่อไปอัดตุ่มน้องชายต่อไม่ใช่
โอ้ยเฮียโคตรน่ากลัวเลย
ทอยน้องขี้แพ้เริ่มก่อนไอ้ที่แพ้แบบ
MVP
เริ่มก่อนอยู่แล้วไอ้ที่แพ้เริ่มหลังอยู่แล้ว
มือดูมือของกู MVP
โอ้ยเยอะเยอะเยอะกว่ากูหนึ่งแต้มไอ้เฮีย
ต่อเลยเหนือกว่า กูดูถูกเลย
โอ้โหก็กินกับลุกด้วยไม่น่านาถาถ้ามือกินกับลุกได้
เปลี่ยนสามเลย
เป็นสองใบ
ไอ้เหี้ยของกี้
เชี่ยไม่ได้กลับมาจากบีนานหรอ
เอ้ยผมมีเซนในหนุ่ม
กดอัดยัง
คนอ่านเรียบร้อย เปล่าวะ
ยัดโซเจอหนึ่ง
ดูไปดิเงยหน้าขึ้นไปดู
มือแมน
อ่านแล้วน้อง
เอ้ยอย่าตายไอ้เหี้ย
โอเค โอเค ข่าวด้วยขาเรา
โอเคไม่เป็นไรเกิดขึ้น
กูซึมไหวอ่ะ
เลย
มีแต่กูเปลี่ยนให้หมดมือ
จริงๆเราเล่นอันจริงๆเราเล่นอันจูเจออันจู
ใช่
โดดเลย
เปิดห้ากันเลย
จริงๆเราเล่นอันจูเจออันจูพี่เชื่อป่ะ
เออเฟี้ยวปะล่ะ
เออ เฮียกูดีซีไอแน่
ไอ้เหี้ยกูยืนเดียมสองแป๊บเดียว
แล้วก็ทิ้งมันใช่กูรู้พี่กูรู้ว่า ใส่มาทำไมวะพี่
ผ่านเลย
ใส่มาทำไมวะอยากรู้อ่ะ
นี่ไงรู้จักเปล่า
ไอ้เหี้ยให้ใคร
ใส่ไปก่อน
ใส่ไว้ประดับเด็ก
โอ้ยเฮียชีวิต
โอเค
ไปท่า
จะหนึ่ง
อีเหี้ย
เอ้ยประกาศชื่อไม่เอาดิ
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งตีกันกูชอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูว่าเสียงเขากอไอ้เขากล้องแบบเดือดอ่ะ
แล้วกูจั่วอะไร
ไม่เป็นไรพี่สนุก
สนุกดีสนุกดีเข้าเลยเข้าเลย
ตีฮิตจั่วหนึ่ง
เข้าจั่ว
เฮ้ยกูไม่ต้องสกูเกตละ
ไม่ได้เลยเขาจำได้ใส่
เกือบได้สกูเกตละ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียโคตรเก่ง พี่ชายกูมัน
เก่งแต่ว่า
ต้องฮิตใช่ป่ะ
แต่ตีฮิต
ไอ้เฮียมันต้องฮิต
ซึม
18,000
มือแบบอะไร
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์กูไม่ให้
ใส่ตั้งแต่เกิด
ผ่าน
จากซึม ผมต้องโอเวอร์ใส่เขา ขึ้นไปโดนอะไร
กาด ชัวร์
เพราะมันไม่มีแดม
มาเลย
ผมไม่รีบพี่เด็กผมไม่ใช่บ้าน
ก็จริง
ผมไม่รีบ
ก็จริงของเอง
มีทำไมไปนี้ ถ้าเจออย่างนี้กู
พี่จะคอคู่อุบาทนั่นใส่ผมเธอแรกเลยวะ
อย่าเลยมันยังไม่ดี
รีบเปล่า
เพราะถ้าทำกับผมบางมือ
รอดตัวไป
ไว้
ทิ้งมือ
ไว้
ทุบ ไม่ต้องคอแม่งเลย โอเคจัดไปเนาะ
เฮ้ย
ดีป่าวะ
สองไหน
มันต้องโซบาจั่ว
มีแล้ว
ไม่กดเทคกันแล้วกัน
แล้วกูทำไมกูไม่กล่าวมันตี20,000เอาสามไป
ตีแหวน
กูจั่วได้อีกไอ้เหี้ย
18,000
โอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยกูไม่มีเหี้ย
บวกหมื่น
กูไม่มีเหี้ยเลยจะ
35
ถ้าเกียรติเด็กเส้นเดือดแกจริงๆ
สี่
ไอ้เหี้ย
อย่าจ้าโอเวอร์เดี๋ยว
ยืน 20 เท่าไหร่เข้าอะเข้า
น่าจะได้แค่
เข้าอยู่
ขอ5 บาทไอ้เหี้ย
ขอ 5 บาท
หน้ามือ
กูไม่มีให้ด้วย
เดี๋ยวคิดสักครู่นะคิดสักครู่
ไม่ได้
ไม่มีให้ด้วย
หน้าหนึ่งกับหน้าหมื่น
ไม่มีให้ว่ะเอาเลย
จั่วได้ไหน
อ่ะเข้าเลย
ขี้ออแวน
ก็คุ้มอยู่
โอ้ สัตว์
อันนี้เข้าใช่อันนี้เข้า
บาสหนึ่ง ยกหมด
เปิดห้า
อ๋อก็เหลือ 23
โอ้ นั่นไงไอ้หนุ่ม
ได้กิฟต์ก่อน
ก็ใช่
คอหนึ่ง
โอ้กูเยอะมากอ่ะ
จะเข้าปะวะ
ถ้าต้องใดเข้าอ่ะ
ไม่ต้องลงหมดอ่ะ
สชาร์จหนึ่งมาสอง
เฮ้ยเฮียเด็กปั๊มกิฟเจอเด็กปั๊มกิฟไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จริง
ไม่เป็นไรแบบนี้
กูจะประกาศชื่ออะไรขึ้นมือดีนะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
กูไม่ควรยัดอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีสองคีย์สักที
เฮ้ย
ดีปะวะ
ดี
ในนี้สองโซได้
ไม่มีฮิวให้เก็บ
จะได้บอกพันไปบูดิคี
อย่างนี้ก็ได้
อ่า
ดูเรื่องมากเนาะ
จริง
เตะ
18 23
เฮ้ยเขาจะเล่นท่าเว็บใส่กูอีกแล้ว กูยืม30,000ได้ไหมล่ะ อันนี้แวนเข้าอยู่ ชิวเลย
15,000เท่านั้น
เฮ้ยเดี๋ยวผมยืน50,000พี่
50,000
เพราะว่าผมพลิกฮิวแล้วก็อันนี้
อ่ะ
ชิว ต้องพี่ต้องออกค่ายอย่างเดียวผมมิดแล้ว อ๋ออันนี้ไอ้นี่ขอ มามิด
ไอ้เหี้ยไม่สน28,000สองไอ้ไซแวนจับได้
ไม่มี 30,000
เข้าเลย ถ้ากูปล่อยกูยืนไม่เข้าเลยนี่หว่า
มาลูกที่สาม
ชิบ
28,000
ไล่ตัว
อันนี้ก็38เลยนะ
ทำไมกูมีคิวสองอันอ๋อเขาให้มาสองอันเดี๋ยวกูลืม
53เนี่ย
เฮ้ย
เล่นไงอ่ะ
ให้ขวา
มันยืน23ไปเลย53เนี่ย
หยิบมาขวา
8 3ได้เนี่ย
เอาควาใช่ปะ
ได้ให้ผมเปิด
เปิดเปิดเอเปิดเปิดเอเปิดไปเล่นเล่นมันถูกวิธีต้องเปิด และอันนี้เราเล่นหน้ากล้องกันน้องอย่าลืม
สามได้สามได้เนี่ย
แต่เด็กก็ไม่ซ้ำนะพี่ มัน
ต้องสั่ง
เมื่อวานก็นั่งกัดกันอยู่น่าจะเปิดหยิบไปเลยมันเสียเวลา
ไอ้เหี้ยพอแต่ได้มือสกิลมา สู้
มึงควรไปทำบุญบ้างนะ ควรไปทำบุญบ้างนะ ไปทำบุญเถอะน้องไปทำบุญเถอะไอ้เหี้ยเปิดจนเด็กเกือบจะหมด
โอ้ โอ้ยเหี้ย
50,000
อะควากูอยู่ใต้กอง
โอ้โห
กูชอบอ่ะ
ไป
แล้วนะพี่ดูกองก่อนดูก่อนว่ากูจะหยิบอะไรต่อดี
3 5 6
กูหยิบอะไรต่อดีวะ หยิบอะไรต่อดีวะ
ก็ต้องแรงกว่า 5,000
กูหยิบเมนูต่อเมนู
ไม่5,000
จำชื่อไว้เมนูมันชื่อเมนู
13 13 26 26 6 15,000
แค่ประกาศลักษณะก็ได้ให้แบบคล้ายๆอะไรอย่างงี้
มันชื่อเมนูผมจะจำชื่อมันไว้
พี่สี่ อันนี้ 61
โอเค
อันนี้16
ไป
แล้วก็หยิบ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮียกองไป
ว่า หยิบ
ตัวหนึ่ง
อิจิไบดอ
ทิ้งมือหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยผมเขายิงเองผมไม่ได้
หาไม่อื่นแทน
หาอะไรเอาขึ้นมือไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่
กูจั่วขึ้นไม่ได้แล้วล่ะ
ผมจะตกโอเวอร์ใส่เขา
เก่ง
แล้วอะไร
เกณฑ์หนึ่งที่
อยากรู้จริงผมก็อยากรู้เหมือนกัน
บูเซตบาสเข้าโซเก็บดอกเกียร์สามกูสูงกว่าจั่วหนึ่ง
อ้าวโอเค
โอเค
ก็ต้องอะไรกับซีไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูบอกหยิบเรนเดียร์แม่งเลยสัตว์
หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้
เรนเดียร์มันนับเป็น trigger ไงพี่
ใช่
มันเลยการหยิบ normal วะ
อ๋ออยากชุบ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 ก่อนนะ
กูว่ากูไปทำบุญดีกว่าวะ
จริงน้อง ไอ้น้อง
บาเจบาเจ
What the fuck โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคเจอแล้วอันนี้แค่ครึ่งกองแค่ครึ่งกองโชคดีไป
โอ้ อ๋อมันไม่ต้องบาสนี่หว่าไม่เป็นไรมันก็บูทเก็บสามสูงกว่าคือ
เออก็แค่บูนแล้วก็เก็บไปเลย
เฮ้ยมันจะเน้นอะไรขนาดนั้นคนเรา
เกินไปว่ะ
มันจะเน้นอะไรขนาดนั้นคนเรา เหี้ย กูก็ไม่มีอะไรโกงการของเขา
พี่แสดง normal เราไปได้กองจั่ว
เอ
เฮ้ย
อ กูปล่อย
ก็ กลัวเปิดเจอใบนั้นว่ะไอใบที่มันเปิด
ไอ้เหี้ย
top กองคออ่ะ
กูการไงเนี่ย
เออเอาข้างตีก่อนดีกว่ากูกลัวว่ะ <laughs> กูกลัวว่ะ
ถ้าตกคิวตกโอเวอร์อะ
21
ไม่รู้เหมือนกัน
ของหมื่นใช่ปะ
ขอหมื่นขอหมื่นเฮ้ย
ใช่คิว
เออใช่หมื่น
กูไม่รู้ตกไปทำไมไอ้เหี้ย
บูเสร็จใช่ไหม
อืม
เข้าโซเก็บเกียร์สามสูงกว่า เก็บเกียร์สี่เข้าได้กองมันต้องสับปะไม่ต้องสับ
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องแล้วก็จั่ว อิจิไมโด
มันไม่เกียร์สามสูงกว่าปะ
เกียร์สามมันสูงกว่า พี่แขนผมชนกล้องหลายรอบแล้วดูกล้องให้หน่อยเลย
เรา
ได้น้องนี่โอเคดีอยู่
โอเคโอเค
ไอ้
ไอ้แขนกูชนกล้องหลายรอบจนกูกลัวแล้ว
ตายไอ้เหี้ยโอ้มือกูแบบต้นตีน
กูกลัวเปิดเจอไปเปิด top กองคอไว้อ่ะ
มาอะไร
เฮ้ยผมไม่เจอหรอก
ไอ้เหี้ยกูว่าเดี๋ยวก็เตะเขาอีก
26
เข้าน้อง
นี่มันไปเขาไม่ยอมต้องเอาไปไอ้เหี้ยต้นตีนมึงมานะ
พี่
เข้าวันฮิวหนึ่ง
กูว่ากูอยู่ใต้กอง
เฮ้ย
เก่งปะล่ะ
เก่งว่ะกูยิงคู่บาทเลยอะไม่เล่นคู่บาทแล้วโอเค
ใครไม่ใช้กูใช้เอง
ก็ได้
กูว่าแล้วกูต้องเปิดเจอมันไอ้เหี้ย
โอ้แต่เด็กกับสอง
เฮ้ยยังได้อยู่ยังมีตัวโอ้ย
นี่ขนาดคิดก่อนนะไอ้เหี้ย
เอาไปนี้ดีกว่าไปนี้ดีกว่า
ยังไม่ไหว
ได้ทุกอย่างในโลก
อะไรคุณจะอ่านได้คุณจะเปิดหาทุกอย่างเหรอ
อ่ะมีให้หมดเลย
เหี้ย
นี่มันมีอยู่แล้วพี่มันมีอยู่แล้วมีแล้ว
ไม่ไป
เอามีอยู่แล้ว
ไลเกียร์สี่ฟอร์แถวขวาแล้วก็เทคเปิด10
คนเรามันก็โหดร้าย
มันไม่ซ้ำหรอก normal อ่ะเพราะกูจัดมาแล้ว ใครหาว่าซ้ำกูต่อย
อุตส่าห์แก้เอียน
เฮ้ยน้องจำไว้ละ
ไม่มีอะไรเลยของยี่ของ
จำไว้มันเตรียมตัว
แม่งออกซ้ำคือแบบไอ้ยังกูเปลี่ยนเด็กแล้วอะ
จะจับผิดนะจับผิดนะ เตรียมตัวจับผิดนะ
หมายถึง normal ไอ้เหี้ย trigger ซ้ำไม่นับเดี๋ยว ฟอร์ให้แวน
แต่แค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ไหวจริง
ลูกหนึ่ง แล้วก็
ว่าเบลอ
โปรเทควันเอ็กเซลทู
โจหนึ่ง
สบ้าคนเรา
อีจิไมดอก
เนี่ยโอ้กูก็จะร่างอีกไอ้เหี้ย
จ้ะ เชี่ยกูจวดเชี่ย24
แต่ก็ยังไงก็
หนึ่งไร
24หนึ่งได้
เฮ้ย 34
แล้วทำไมเบาขนาดนั้นวะ
น่าจะทดแล้ว
34ถ้าแวน
จะให้เรา
เกรดสามมึงสูงกว่าพี่
อ่ะเข้า
ฆาตกรรมตนเอง
ย่าไม่มีเหี้ย
ย่าขี้ออกไป
ก็หยิบให้ได้
เข้าอยู่
คอนเริ่มก่อนเหมือนเดิม
25เอ้ย 35
เพราะผมก็ไม่รู้เลย
35
35บวก43พี่ยืนขอ15,000
แค่15,000นี่ผมให้15,000เลย
โอ้ย เฮ้ยมันเข้าไอ้นี่เข้าใต้กองแม่งเก่งเกิน โอ้ย
ไอ้เหี้ยเขาเริ่มก่อน
ฮัลโหล
สนใจยกอาควาให้ผมป่ะพี่ยกอาควากลับไปนี้ให้ผมอ่ะ
ปัญญาอ่อน
พอเริ่มก่อน มาดิ ไม่นิดเดียว
ไม่รู้เลย
ตอนนี้ก่อน
เออจะอ้วก
ผมเปลี่ยนให้โอ้โหแต่ผมแบบเริ่มหลัง
อ่ะ
เกิดตายเนี่ยกูเริ่มก่อนแล้วแต่กูส้นตีน
ไอ้คู่บาทนั่นจะไม่เพอล่าเพอเล่
มันทำไม่ได้ว่ะ
เริ่มหลังมีวิเลจดีกว่าเริ่มก่อน
อ่ะ ยกขึ้นมือ
ก็ใช่ไม่ผมคิดว่าแข่งอ่ะไอ้เหี้ย
โจหนึ่ง
เฮ้ย
ตายแย่ผมเริ่มหลังหมดเลยเว้ยแต่
ทิ้งมือหนึ่งไป
ชนะสองอ่ะเอออย่างนั้นก็ชนะบ้าง ไอ้เหี้ยมีสูจีด้วยโอ้โหน่าเกลียดมาก
พี่ก็ยกเลี้ยงให้ผมสิพี่ ใบเล่นของทั้งนั้นเลย
โอ้ก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
เนี่ยพี่เนี่ยลงมามีเทคทั้งนั้นเลย
ไม่แย่ด้วยอ่ะเปลี่ยนสองกอง
สนใจเปล่า
ก็แปลก
เปลี่ยน
ไม่สนใจยกเลี้ยงผมเลยเหรอ
มีใบทิ้งอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องชาย
เนี่ ยลงมามีเทคทุกใบเลย
จริงเยอะไป
ไม่เป็นไรน้องชายเป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนมากเลยน้อง
ผมบอกเลยผมรอลูกเกียร์ สตาร์อุ้ม
มา
เฮ้ยเขาหาไม่พอใจเหรออ๋อไม่ทิ้งมือ
ไอ้เหี้ยสภาพ ใช่แล้ว
ให้กูหาอะไรอีกเหรอ
หยิบไลท์ที่รั่ว
คือแม่งไม่ได้ช่วยเหี้ย
มันเออ
แม่งก็พูดถูกด้วยว่ามันมีเข่งทุกใบ
แม่งแค่ตีสามได้
ว่ามันแปลกๆเริ่ม
โจทย์คนละหนึ่งสิบริจาค
กูว่ามันไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ให้กูจั่วทำไมเนี่ย
เริ่มกูยังไง
อันนะผมวางไว้ก่อนให้เขารู้ว่าผมมีอยู่
โอ้ แล้วเริ่มกูแปลก
ยังไม่ใช้นะยังไม่ใช้วางไว้ก่อนเดี๋ยวมันลืมว่าบนมือมี
ๆโอเวอร์
โอเวอร์
กูยังงงตัวเองว่าได้ไง
28,000แวน
เชื่อแม่งเบาว่ะ
กูมาไงวะโอเวอร์กูเป็นคนเริ่มเลย
ใช่ฝั่งเล่นวีมัน
แต่ข้างอื่นแม่งจะไม่เบาแล้วตอนนี้
มันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
30,000
อันนี้ไม่เบาว่ะ หนึ่งแต้ม
เดินจัว
แวนตี
ทิ้งอะไรทิ้งออเดอร์ไลท์ด้านหลัง
CB1
มันจะกี่เวฟวะเนี่ย
จัวสกิล
ยก
ชาร์จชาร์จคีสี่ ขอรีบัฟ
เฮ้ยพี่จะโดเขาจะโดแอ็กเซลผม
ยก 4
เฮ้ยไม่โดนคี
อะ
one skip
พี่ไม่ขอให้ผมเลยไม่ลุกให้ผมเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าให้กูมียกเองนะเฮีย ยกเองไม่ได้ว่ะ
นี่มันมีอันจูเด็กไม่ใช่เหรอ
เด็กนี้มาใส่อันชูพี่
คอมาหน้าเขาไม่คม
ไอ้เหี้ย
แต่เด็กนี้ใส่ทีรัว
ทำไมไม่ใส่
ไล่มาก็ยกเหมือนกัน
ทำไมไม่ใส่อันจูล่ะ
เฮ้ยเขาไม่กลัว
เพราะมันไม่พอไงล่ะ
ผมจะโมใส่มัน
ไอ้เหี้ยคือกู
พี่เต้น
ยังไง
เด็กนี้ควรใส่อันจูไหม
ใครใส่อยู่ ไม่ใส่มันใส่ไม่ได้มันโดนอยู่
ผมอะ
อ๋อมันโดนอยู่มันโดนไอ้นี่ไง
มันห้ามใส่คูติเล่อะ
กูจะได้ลืม สมัยก่อนกูใส่แบบใส่เป็นตัวหลักอะ
งั้นกูถอดกูทีเล่แล้วเอา
23 Vanguard การ์ดเปล่า
ไอ้เหี้ย
<laughs> เล่นเก็บ drop แทนนี้อะ
เฮ้ย
หนักอยู่ดีอ่ะสองกี้
อันนี้ไม่มีอะไรมันแค่หลบเฉยๆคอมาฟาร์มมือ
โอกาสไอ้เหี้ย จัว ทิ้งกี้ไอ้เก็บสองสกิลยัสโซจัวหนึ่ง
ก็ dam เท่ากูก็ไม่ได้ขาด dam อยู่ดีเพราะกูไม่ใช้ dam
เอาสิ
ทิ้ง protect
ไม่ใช่ข้าง
ไดเช็ค
เก็บหนึ่งผ่าน มันคนทิ้งไปเพราะว่าช่างมัน
อย่าไปกลัว
ไม่ต้องดู มาก
second check
บอลจำไรไม่ใช้แล้ว
ไม่ต้องดูมากหรอกพี่
เอ้ยโซหนึ่งด้วยโซหนึ่งด้วยใช้
ตี Vanguard
18
แล้วอย่าเกียนไม่โซ
28
ใช่เหรอ
เท่าไหร่วะ
เอาจริง
16 26 36
เราจะรับก็ได้นะยืนสี่ dam เนี่ยก็ไม่ได้แย่ดอแวนจวน
เอ้ย
ยัสโซ
ใช้ได้
เก็บเกียร์3จั่ว
เก็บเกียร์สามกลับไปกลับเข้าให้กอง
ยิงเรียนสองรอบไงไม่รู้
เดี๋ยว normal ดิเกียร์3
ใช่เปล่ามันเกียร์สามไม่ใช่เหรอ
เก็บเกียร์สามพี่เกียร์สามหรือหกอ่ะ
เอาไม่เชื่อ
เฮ้ยเย็ดเค ลูพิว ไอ้ยี่กูเล่นตอนมันทำไม่ได้ไง
จนหนึ่งใช่ปะ
ตัวหนึ่ง
โอเค
จวนหนึ่งจวนหนึ่ง
พยายามอย่าตายก่อน
กูเล่นตอนมันทำไม่ได้ไงแต่จำไว้มัน
ตาม
ไล่เดีย
อยู่ใต้กอง
ฟอร์ดเอาไม่ข้างจะ
อุ้ยแรง
อัดทุกข้างเลย
เจ็ดแรง เฮ้ยมีไม่ใช้วะ
เปิดเจ็ด
เชี่ยเขามือปก
หยิบ normal ขึ้นหนึ่งใบขึ้นมือใช่ปะ
หายดูจัด กลายถลก
ว้ายโอ้โห
เซ็ตเคโคตรดูบาท
ไม่นิดเดียวพี่
เอ้ยแต่มันไม่ถึงอยู่ดีนะก็ดีอยู่ไม่เป็นไร
ไหนแล้ว
หยิบอันนี้ขึ้นมือแล้วก็นำมือหนึ่งใบกลับเข้ากองมาสับ นำเข้ากองมาเลย
ตุ้ม
เป็นการนำ trigger กลับเข้ากองเลยกูไม่ต้องเล่น SL กูก็ทำได้
แม่งน่าเกลียดเลยไอ้ทำ
กูไม่ต้องเล่น SL กูก็ทำได้
วันเรื่องปฏิหารอะไรเราเนี่ยเรานี่ปฏิหารได้สร้างได้ด้วยมือของไอ้มือของทัพกองเราเอง
ไอ้เหี้ยสองที่อีก
โอ้
โอ้ย
ย ทำไมไม่อยู่บนฟอน
หรือว่ากูจะเก็บไว้ดี
ทำไมไม่อยู่บนฟอน
สามคือปล่อย
แกบอร์ดมันเต็ม
แทนเอาควาแม่งเลยไอ้
เจ็บก่อนก็ได้
เก็บไว้ก่อนดีกว่า
งงว่ะ
เออเมื่อกี้ยังไม่เปิดได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยก็ยังงงกับตัวเองอยู่ไอ้เหี้ยว่าไง
ไม่มึงเปิดไปแล้วมึงเปิดดูไปแล้ว
เหรอเออเมื่อกี้เปิดนี่มาหรือกูจะคอไปเลยดี ไม่ขอ
แม่งตีเหมือนตดเลยไอ้แม่งคอไปเลย
ที่มันตดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่บนฟอนแม่งโคตรโกง
คนเรามันจะกักอะไรขนาดนั้นเราไอ้
เฮ้ย
แวนลง
ป่ะ
ใน battle อ๋อใน battle phase
ไม่ให้อยากขี่ต้องมีเต็มนะ
31
เฮ้ยค่าเท่าไหร่
โอเค
แรงกว่านี่แหละ
อุ้ยแรงกว่าเยอะไอ้เหี้ย
อ่ะผมใช้นี่เลย
ผมช้าเราก็ต้องช้า
บวกหมื่นชิวบวกหมื่น
มาตีวูด
เป็น3-3
แม่งเก่งเหรอหมื่นห้าเลย
อันจริงเด็กนี่ก็ใส่นะ
แกตีวูดได้เปล่าไอ้เหี้ย
แต่อย่าหาใส่ดีกว่า
อย่าพี่เดี๋ยวถ้าไม่ติด43เอ้ยไม่ใช่
ถ้า ไม่ติดคือเด็กไม่เลือกเว้ย
46พี่
อุ้ยแรงมาก
พอเล่นแล้ว
โอ้ยเฮียพีจี
ติ๊กตามไปหมดเลย
GP ว่ะ
กูขี้เดียวเองพี่
เผื่อมันมีคีย์มากูรู้
ไม่มี บ้าเปล่า
ไม่มีอ่ะ
มีกูว่าละ
ขี้ออกข้าง
สกิล
23เองอ่ะ
ทิ้ง เราต้องทิ้ง ไม่น่าหยิบอะไร
แบนปอย
ไม่น่าดีบอะไร
มันพอดีในเด็กไอ้เหี้ยนั่นนะ
จริงคนอยู่ในเด็ก
เปิด10
มีเราคิด
trigger สัก trigger สัก8ใบ
เกินไปว่ะเฮ้ยไปปูบอร์ด เฮ้ยใบเก็
เอ้ยใบลุก
บของมาแล้วดิ
ใบเก็บของว่ะ
ไล่เลย
เขาจะทำอะไรได้ พี่ไม่เคยเจอ
ก็เก็บดรอปเก็บ
เก็บ normal 3ดอก3นี่ไงใบเก็บของกูได้เลยแล้วเนี่ย
แล้วก็ stand ด้วยไม่ลบได
ใช่ ไม่ลบได้ผมบอกแล้วแม่งเก่ง
ฟอสแวน
ให้แวนเลย
การันตีฟอสแวน
เราต้องเก็บใบที่เลส
ใช่ครับ
เก็บอควาไว้ใช่
ตี
เข้าสู่หมดเลย
แรง
เฮ้ยบวกหมื่นด้วย50
เข้า
เข้าเกมหนึ่งยัดอีเดนอีเดนได้บวก2,000
หนึ่ง
5กิน1
ไม่นะอันจู
เฮก
ก็ยัดเหมือนเดิมอีเดนบวก2,000
ย่า
5กิน1สูงกว่า
เก็บ
คอเป็น
ดรอปด้วยฟอส
ย่าย่า
โซชาร์จหนึ่ง
ย่านี่กูเก็บของเล่นหมดเลย มันไม่ต้องสับเนาะ
ใต้กองปะ
อ๋อเรียงได้กองตามลำดับ
ได้กล่องได้กล่อง ตามลำดับตามใจชอบ
ใช่
พันหนึ่งโซชาร์จสี่หนึ่งสองสาม
ลูกบวกได้เอ้ยไม่บวก
เอ้ยไม่บวก
บวกได้ก็เฮียแล้วบวกมันก็เก่งแล้ว
ได้เทค แถวหน้าบวกหมื่นจนหนึ่งไว้บวกอีกหนึ่งขี้
54 อีกรอบหนึ่ง
54
แล้วก็คอ
54
เข้าเลย
ขี้ตาย
ไอ้นี้บวกอีก 20,000โซสี่แถวหน้าบวกหมื่นแวนบวกอีกสองขี้ตอนนี้แวนอยู่ที่ใส่ขี้
ฮิวได้ใช่ป่ะฮิวได้ใช่ ฮิวพาวข้าง อาควาได้ทิ้ง2ลูกอะ
เป็น
4 5โอ้ยเย็ดแม่ให้กูนับก็ได้
ไม่ถูกแล้ว
จัว
ไม่สิ
ไม่ไลท์เหมือนเดิม
อันนี้27
ฟาร์มไว้เพื่อเธอโดยเฉพาะ
ห้ามกินหนึ่งสูงกว่า เกียร์ศูนย์
มึงทำความไปเลย
สักครู่นะ
ได้
ไม่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันมามึงกดเทคซ้ำได้อีกไงไอ้ตัวลูกมา ไอ้
จะ20,000
ยืนบนฟอส
คิดก่อน ว่าจะปูบอร์ดยังไง
ยืนบนฟอสอันหนาแน่นน่ะ
27
ไอ้ล็อกเหรอ
เอ้ย 27ที่ไหนวะ
ไม่อันนี้คิดมือเฉย
เฮ้ย
เมคานิกมึงเริ่ม
แถวหน้า
ล็อก
ใหม่
เอ้ยไม่ใช่นี่25
คิด mechanic มือก่อน
เดี๋ยวกูหาจัดเอาไม้พรีเมียมให้เพื่อนเล่นกัน
มันแถวหน้าบวก 20,000ใช่ปะมันยืน15
ฮะเอามาพรีเมียม
เพราะว่านี่บวกหมื่น
ชิโรนุย
ไอ้เหี้ยกูบอกก็ไม่เชื่อเด็กมันโคตรโง่เลยเพื่อน
5,000บวก5,000 แถวหน้าแล้วก็บวกหมื่นจากนี้เป็น 20,000 20,000 37
เจอชิลนุยอ่ะ โดนเพื่อนทรยศเลยอ่ะ
20,000
อันนี้เหรอ
กูอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำแรงจังวะ
ของพี่เปล่า
ใช่ด้วย
งงตัวเองอยู่
ใครโทรมา
37 37ขอ 25
ไม่ใช่กูนี่หว่า
ไม่เป็นไรขาตั้งกล้องยังอยู่
แล้วขอแต่ศูนย์นะ
เฮ้ยขาตั้งกล้องยังได้อยู่รอ
ขอเหมือนเดิมขอ25
ได้
เอ้ยได้หมด
แป๊บนึงนะพี่เพื่อนโทรมาว่ะ
อ้าว
ไปอีกที่ไปแวน
ฮัลโหลน้องชายพี่
ผมติดแล้วภาพผมอ่ะ
คิดสักครู่
ว่ามีอะไร
แวนสีกี้
เออวันเกิดกูทำไมครับ
เจ๊คนแต่หน้าหมื่นเจ๊เกตสอง
โอเค
คุย
เจ๊คนแต่หน้าหมื่นสกิลวัดหนึ่ง
เห็นกูโพสใน story ว่าล่ะ
โซวัตห้า
แต่มันต้องบูทเนี่ย
ลุก อีเดนบอกกี้เหมือนเดิม
มึงไม่เคยรู้เฮียอะไรอยู่แล้วไอ้สัส
23 3 53 53 สี่กี้เหมือนเดิมใจแวนครับ
เฟซบุ๊กไม่เคยเล่นเข้าใน TikTok ไอ้เหี้ย คุยสภาพวันๆเข้าใน TikTok
พีจีเถอะที่เหลือพีจีไม่ได้
กูนั่งเล่นการ์ดอยู่ครับ
ตายแล้วสี่เกียร์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตีมือแหกเลยสัส
ตายหาแล้ว53
เออกูอยู่บนดาวนาเมกไอ้เหี้ย
ดาวนำไหม
กูนั่งเล่นการ์ดอยู่บนดาวนาเมก
เดี๋ยวนะเข้าไปเนี่ย
มา
หมื่น
กู teleport ได้ไงเนี่ย
ฮะหนึ่งให้คุณ
Battle Phase เลยน้องทำเลยปะ
เฮ้ยพูดมากว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีวะ
เอาโทรมามีอะไร
ที่เหลือมันสองขี้
อ่ะอวยเดี๋ยวมึงพิมพ์มาอวยพรกูที่หลังกูขอเล่นก่อน
เราเราเรา เราแม่งแบบโคตรโคตรโคตรแบบ
ก็กลับอยู่กับเทีย
โคตรแบบ live stream อ่ะ
ที่เหลือกลับอยู่อะ
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรสดอ่ะ
47 2 กี้
อ่ะอวยพรมาอวยพรมา
อิว
นิว
อยู่ได้
ไอ้เหี้ยอวยพรมันเกิดเนี่ย
เฮ้ยกูไม่ได้ยินอะไรนะ
โอ้ย
ไปอีกรอบหนึ่งสองกี้
เอ้าคุยบางสายกูอีกเย็ดแม่
ไปละ โอเค
มึงโทรมาก่อกวนกูดีกว่า
มาแล้วยายพุติด
Battle Phase ตี
ไอ้พวกสแปมเมอร์
ดูวิลเลจ
แล้วดูหกระดูกกอง
วิลเลจเริ่มหลังเลย
เท่าไหร่
ไม่ผมกัดเต็มเขาอะ
บวกไปบวกที่20,000
หุ้ย
ก็เลย
38,000 สองที่
กูก็เลยไม่กูก็เลย
แม่งแรงกูปะ
แวน
ปาพีจีแม่งแรงเกินอ่ะ
วิลเลจเริ่มหลังแม่งโคตรเก่งอะ
คุณจะเล่นอะไรบูธหรือซอก้า
ตีแวนครับ บาร์หนึ่ง
วะ
เข้าเลยก็ได้
ก้ากับ
ยก
ผมเบื่อแม่งแล้ว
เอาบูธเบื่อแล้วอันนี้
มันตึงเกิน
นี่ไปเริ่มก่อนเริ่มหลังใช้ได้อันนี้เริ่มก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
เด็กมันมันเกิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ยกไม่เกินสามนี่หว่า
ไอ้ผมจุยก็ได้เกรดสี่ไม่เคยหลุดเลย
ก็เอามาตีก็
อาจูมันต้องยก
ต้องมาตีดิ
รักเราอะเรา
ไม่เล่นนาน
บอกแล้วเตเดียโม
เท่าไหร่นะ 338
อุ้ย
38
โอ้ไม่
ผมไม่ได้เล่นนานผมไม่ได้เจอกันนาน
ไอ้เหี้ยฮัลโหล
ขอคุยเยอะป่ะ เนี่ยเข้าแล้วเมื่อกี้
อะไรเหรอ
เท่าไหร่
ตีวัน23วันตี
เอื้อ
บาสหนึ่ง ยก เฮ้ยมันต้องนี่
เขายกไปเก็บด้วย กูต้องวัดได้เหรอเนี่ย
เออคนเริ่มก่อน
ไอ้ไม่ใช่ดิต้องคอกอง
พอจะกองพี่ใจเย็นดิพี่ชาย
โทษ
เอ้ยมันก็ยกคอมืออีกไอ้เหี้ย เอ้ยบาสพอด้วย กูต้องวัดแวนเหรอ
23เท่านั้น
สองได้ สองได้
ออกข้าง
การได้พออยู่แล้วไอ้เหี้ย
เรียตี
การไม่พอ
สักครู่ บ้านหนึ่งเดี๋ยว ยก
แม่งจะคออ่ะไอ้เหี้ยนั่นแหละที่รัวกูว่าแล้ว
40,000 สองพี่
เอื้อ ว้าดอแวนจั่ว
ฮ่าฮ่า
ว้ากินดี เชี่ยโอ้ไปต่อไปเป็นฮิวเศร้าอ่ะ
พี่ก็หิวเหมือนกันน้อง
เอ้ยไอ้พวกผู้เล่นพรสวรรค์นี่เหี้ย
เออเป็นไงล่ะพรสวรรค์ไหมล่ะ
เสียดายไปเล่นมาช้าอุตส่าห์ฟาร์มดุมากไอ้เกมนี้
เด็กเก่งเด็กเก่งแต่แค่คุณต้องคิดเยอะหน่อย
ง่ายๆพี่แม่งเก่งในสไตล์ของมัน ของกูแค่จะปั๊มฟอสเว่อร์ๆหน่อย ของเขาก็จะเล่นเวฟเป็นเวฟที่โคตรพ่อโคตรแม่เวฟเลยอ่ะโปรโมแม่งเก่งที่ไผ่ไอ้สัตว์
เอ้ยอย่าว่าน้องเด็ก
พี่มันเก่งไม่ได้ว่าพี่มันเก่ง ผมบอกมันเก่ง